นนที่เราไปมันเป็นสองเลนด้วย แล้วก็มันเป็นระยะทาง สิบสอง กิโลในในเซตสุดท้ายของวันนี้ก็เลย ตัดสินใจกันว่าเออน่าจะเริ่มไปเริ่มใหม่ในวันที่เจ็ดดีกว่า เพราะว่าพรุ่งนี้เรากำหนดว่าเราจะพักหนึ่งวัน
ก็หมายถึงว่าจะคล้ายกับวันที่สี่ ธันวาคมที่ผ่านมาที่พี่จะวิ่งเร็วกว่าปกติ เพื่อเพิ่มระยะทาง
เดี๋ยวเราวางแผนกันดีๆเพราะว่าในวันที่จริงๆแล้วในวันที่สิบวันสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นระยะที่สั้นหน่อย เราอาจจะ ทด ไม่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 ยกเป็นห้าห้าห้าเซต เอ่อเหมือนเหมือนตอนที่เราซ่อมวันนั้น เราอาจจะแค่ เอ่อ วางแผนใหม่ จัดเป็นสี่สี่สี่ได้ แล้วก็ในวันสุดท้ายจะได้จะได้เพิ่มระยะให้มันหน่อยอะไรเงี้ยก็ต้องวางแผนกันวันต่อวันนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
ที่จะจบในสี่ร้อยได้ครับครับ
นั่นหมายความว่าในวันนี้ ไม่ได้วิ่งต่อเซตที่สี่เพราะว่ากลัวว่า จะเป็นอันตรายบนท้องถนนหรือว่า
ใช่ใช่เกรง